ดีดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะวันนานะคะจะพามาดูความน่ารักนะคะของช้างนะคะ ช้างคอกนี้นะคะ ก็เป็น ช้างของน้องสาวนะคะ ควานแก่นกับควานแอดนะคะ คอกนี้ก็มีช้างอยู่ด้วยกัน7เชือกด้วยกันนะคะนี่ ช้างแต่ละเชือกนะคะเขามีความน่ารักน่ารักนะคะ แตกต่างกันความสามารถพิเศษนะคะ แต่ละเชือกเนี่ย
ถ้าเราทำต่างๆ
ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศ ช้างน่ารักกันเลยดีกว่านะคะอีกรอบหน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ちゃんと挨拶しないとあげない。
ครับดีดี อาปาก
オスのゾウさん
จะซื้อห้าหมาไหม อ๋อจานหนึ่ง
このゾウさんはですね、オスだけど牙が生えてこない。
อายุ19 ปีครับ
งามันสั้นจังเลย
อันนี้เขาเรียกว่าช้างสีโดนะครับช้างเอเชียจะมี2ประเภทนะครับ ถ้าเป็นช้างพลายก็จะมีงานะครับถ้าเป็นช้างสีโดก็จะมี
問題がないんだそうです。はい。バーディーと言います。
แอบเบลเลยลูกแอบเบลลงลง ลงลง ลงลงโชว์หน่อยสูง
終わりました、バーディー。
เออ
สูงแอบเบลหน่อยสูง
เอ้ยน่ารักจังเลย
ยกขาหน่อยลูกดี
เอ๊ะเอ๊ะ
สูงแอบเบลหน่อยสูงดี
มันไส้เบอร์ดี้
สูงสูง ยกสูงสูงเบอร์ดีสวัสดีค่ะเสียงอะไรลูก
こんにちはのポーズしてくれてます。よいしょ。バーディーอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ อายุ24 ปีครับ
24歳のメスのゾウさんになります。
น้องครีมอยากเล่นกับแม่เบอร์ดี้เหรอน้องครีม
แล้วทำไมมันเป็นสีคนละสีกับช้างเชือกอื่น
อันนี้คือเราไปผูกเล่นโคลนนะครับเนื่องจากว่าฝนตกหนัก สวัสดีค่ะดีดี
เบอร์ดี้ ขอเสียงหน่อย
เยอะด้วยพี่ครับด้วย
เบอร์ดี้ขอเสียงหน่อย
ครับด้วยนะสูง ครับด้วยนะ เสียงเลย
แม่ลินลิน แม่ลินลินแม่ลินลิน
ลงมาลง ลงมาลงมาลง นั่งลง ลงมาลง นั่งลง
มาดูความน่ารักของแม่ลินลินกันนะคะ
ลงมาลง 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 รับลงรับลง
ว้าว
อันนี้
เครื่องโอ้ ช้างล้มช้างล้มช้างล้ม
เสียงด้วยลูกเสียงด้วยสูงไว้
เสียงหน่อยเสียงหน่อย
ช้าหน่อยเร็วช้าหน่อยเร็วเสียงหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช้าเร็ว
โอ้ทำไมรีบลุกจังเลย
โอ้
โอ้ยให้นอนก็นอนด้วยอ่ะ
เป็นช้างขี้เกียจนะครับ
<laughs> 勢いつけないといけない。
ลินลินก็ควานแอดเลี้ยงตั้งแต่เด็กเนาะ
ครับเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะครับ
うん。リンリンอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 24 ปีนะครับ
リンリンも24歳のメスのゾウさんです。อายุเท่าบัดดี้เหรอคะ
ครับอายุเท่ากัน
はい、二人はお願い一緒です。
โตมาพร้อมกันนะครับ
一緒に成長してきてずっと一緒にいます、2頭は。
แต่คนละพ่อคนละแม่แต่เราเลี้ยงดูมาพร้อมกันนะครับ
お父さんとお母さんは違うんです。
ดีใจก่อนเลยดีใจยังไงไม่ให้กินแล้วดีใจจับกัน
เอ๊ะเอ๊ะจับขาหน่อย
จับกัน ดู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จับกันเลย
จริงก็ตะจริงจริงนะก็ตะจริงจริง
ดีขาสวยๆล้มลง
เอ๊ะ
เอาลง
เพื่อของกินทำได้ทุกอย่างค่ะ
เขาบอกว่าไม่ให้ป้อนจมูกเหรอคะ
โอ้ย
ให้ปากเลยเหรอคะหรือว่า
ใส่มือก็ได้ใส่ปากก็ได้ค่ะ
ใส่มือนะใส่มือไหมคะ
あのですね、お鼻でも食べますし、
ถ้าใส่ปากจะเป็นน่ารักนะครับ
ใส่มือก็ได้
お口からも食べます。
ใหญ่
เอาลงลง
お鼻でも。
ลง
เอ้ยจะนอนลงกันนอนลงกันนั่งลงกันนั่งลงเลย
ลง
เอ้ยขี้ออน
รับลง
เอ๊ะเอ๊ะเอานอนเลยหลับเลยหลับเลยหลับเลย
座りました。
เอ้
รับลง
ย
ลงลงรับลง
เอ้ยเทือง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  นอนกินน่ะเคยเห็นแต่เสือนอนกินอันนี้ช้างนอนกินเด้อ ช้างนอนกินช้างนอนกิน
あ、これで体が大きくなりますね。
โอ้
ไม่ใช่เสือนอนกินนะคะช้างนอนกิน
あ、ちゃんと噛んで食べなさいって今お母さんが言ってます。
ไหนตาหวานก่อนเลยปิ้ง เอาตาหวานด้วย
เฮ้ย
ตาหวานก่อนเลย
ตดด้วย
今おならしました。
เอา
グーって言いましたね。
ครีมกินเอากินเอาเลยเหรอ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเยอะ
あ、立ち上がりなさい。
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
มาสู้บนแอคชั่นนะ
สูงสูงอาจา
โอ้
รย์
สบายเลยโอ้
ไอ อาจารย์
โอเค
โอ้
อีกไหม
นิ่ง
อีกไหมอีกไหมเครื่องเราไปทางนู้นเลยจับ เครื่องไปทางนู้นอีก
เทือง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 หน่อย
สูงสูงบนแอคชั่นหน่อยสูงโอ้นั่งลง
เทือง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  เทือง
สูง
あ、まだ立ち上がりたくないです。
ขี้อ้อนจังเลยนะน้องครีม
まだ食べたい。
เอ้ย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 
โอเค
สูง
もっと食べたいみたい。
จริงก็จะจริงจริง
ใส่มือก็ได้ค่ะ
お鼻からも食べます。はい。
อ้อนจังนะ
はい、そうです。
โอ้พี่โดหิว
อันนี้คืออาหารว่างนี่
ค่ะเป็นอาหารเสริม ผลไม้อ่ะ
まあ、一日中食べてるので、何時に与えるか
เอาละเต้นละเต้นละอ่ะ
大体ですね、
เต้นละเต้นละอ่ะ
食して与えてます。
เอา
อาหารหลัก
อยากกินนั่นน่ะเห็นน้ำส้มนั่นน่ะ
อยากกินน้ำ
เฮ้ย
สูง
เห็นน้ำส้มเห็นน้ำส้มแล้วก็เต้นเอาเลยยังไม่ได้บอกให้เต้นเลย
หลักก็จะเป็นต้นหญ้าค่ะต้นหญ้าต้นสับปะรด
ดูอ่ะเขาอยากกินน้ำส้มเขาเห็นน้ำส้มเขาดีใจใหญ่เลย
ネピアグラスと言われる名前なんですね。草とか、あとですね、
เห็นน้ำส้มดีใจใหญ่เลยนะครีม
バーディーと言います。
แอบเบลเลยลูกแอบเบลสูงลง สูงลง สูงลงโชว์หน่อยสูง
終わりました、バーディー。
เออ
สูงแอบเบลหน่อยสูง
เอ้ยน่ารักจังเลย
ยกขาหน่อยลูกดี
เอ๊ะเอ๊ะ
สูงแอบเบลหน่อยสูงดี
มันไส้เบอร์ดี้
สูงสูง ยกสูงสูงเบอร์ดีสวัสดีค่ะเสียงไหนลูก
こんにちはのポーズしてくれてます。よいしょ。バーディー อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ อายุ 24 ปีครับ
24歳のメスのゾウさんになります。
น้องครีมอยากเล่นกับแม่เบอร์ดี้เหรอน้องครีม
แล้วทำไมมันเป็นสีคนละสีกับช้างเชือกอื่น
อันนี้คือเราไปผูกเล่นโคลนนะครับเนื่องจากว่าฝนตกหนัก สวัสดีค่ะดี
เบอร์ดี้ ขอเสียงหน่อย
เดี๋ยวด้วยพี่ครับด้วย
เบอร์ดี้ขอเสียงหน่อย
ครับด้วยนะสูง ครับด้วยนะเสียงแล้ว
แม่ลินลิน แม่ลินลินแม่ลินลิน
ลงมาลง ลงมาลงมาลง นั่งลง ลงมาลง นั่งลง
มาดูความน่ารักของแม่ลินลินกันนะคะ
ลงมาลง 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 รับลงรับลง
ว้าว
อันนี้
เครื่อง โอ้ ช้างล้มช้างล้มช้างล้ม
เสียงด้วยลูกเสียงด้วยสูงไหม
เสียงหน่อยเสียงหน่อย
ช้าหน่อยเร็วช้าหน่อยเร็วเสียงหน่อย ช้าเร็ว
โอ้ทำไมรีบลุกจังเลย
おー。
โอ้ยให้นอนก็นอนด้วยอ่ะ
เป็นช้างขี้เกียจนะครับ
<laughs> 勢いつけないといけない。
ลินลินก็ควานแอดเลี้ยงตั้งแต่เด็กเนาะ
ครับเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะครับ
うん。リンリンอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 24 ปีนะครับ
リンリンも24。
ก่อนที่อื่นนะครับเนื่องจากว่าสถานที่ตรงนี้แฉะนะครับ
ですね、今ここ象小屋できたんですけど、あとの2 頭はですね、
ตรงนี้ ไม่สามารถอยู่ได้นะครับ
今森にですね、連れて行っていて、っていうのも象小屋にここ今まだ住めなくなっちゃったんです。象小屋今作ってまだ1ヶ月ちょっとなんですけど、
เนื่องจากว่าเกิดจากนะครับ
雨がすごくて今雨季で大雨でですね、ドロドロになってしまって、
ดีใจก่อนเลยดีใจยังไงไม่ให้กินแล้วดีใจจับก่อน
เอ๊ะเอ๊ะจับขาหน่อย
จับก่อน ดู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จับก่อนเลย
จริงก็ตะจริงจริงนะก็ตะจริงจริง
ดีขาสวยๆล้มลง
เอ๊ะ
เอาลง
เพื่อของกินทำได้ทุกอย่างค่ะ
ไม่ให้ป้อนจมูกเหรอ
โอ้ย
ให้ปากเลยเหรอคะหรือว่า
ใส่มือก็ได้ใส่ปากก็ได้ค่ะ
あのですね、
ใส่มือนะใส่มือไหมฮะ
お鼻でも食べますし、
ถ้าใส่ปากจะเป็นน่ารักนะครับ
ใส่มือก็ได้
お口からも食べます。
ใหญ่
เอาลงลง
お鼻でも。
ลง
เอ้ยจะนอนลงอ่ะนอนลงอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงเลย เอ้ยขี้ออน
รับลง
เอ๊ะเอ๊ะนอนเลยหลับเลยหลับเลยหลับเลยเอ้ย
ลงลงรับลง
เอ้ยเทือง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  นอนกินน่ะเคยเห็นแต่เสือนอนกินอันนี้ช้างนอนกินเด้อ ช้างนอนกินช้างนอนกิน
これで体が大きくなりますね。
โอ้
ไม่ใช่เสือนอนกินนะคะช้างนอนกิน
ด้วยปิ๊งปิ๊ง
あ、ちゃんと噛んで食べなさいって今お母さん言ってます。
ไหนตาหวานก่อนปิ๊งปิ๊ง เอาตาหวานด้วย
เฮ้ย
ตาหวานก่อนเลย
ตดด้วย
今おならしました。
เอา
ブオーって言いましたね。
ครีมกินเอากินเอาเลยเหรอ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเยอะ
あ、立ち上がりなさい。
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
สูบนแอคชั่นนะสูง
สูงสูงอาจา
โอ้
รย์
สบายลงโอ้
ไอ อาจารย์
โอเค
โอ้
อีกไหม
นิ่ง
อีกไหมอีกไหมเครื่องเราไปทางนู้นเลยเครื่องไปทางนู้นอีกรอบ
เทือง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 หน่อย
สูงสูงบนแอคชั่นนะสูงโอ้นั่งลง
เทือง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  เทือง
สูงอ่า
あ、まだ立ち上がりたくないです。
ขี้อ้อนจังเลยนะน้องครีม
まだ食べたい。
เอ้ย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 
โอเค
あ、よいしょと。
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดีใจเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดีใจเลยสูง
もっと食べたいみたい。
จริงก็จะจริงจริง
ใส่มือก็ได้ค่ะใส่มือก็ได้
お鼻からも食べます。はい。
อ้อนจังนะ
はい、そうですね。
โอ้พี่โดหิว
อันนี้คืออาหารว่างนี่
ค่ะเป็นอาหารเสริมเป็นผลไม้อ่ะ
まあ、一日中食べてるので、何時に与えるか与えるか
เอาละเต้นละเต้นละอ่ะ
大体ですね。
เต้นละเต้นละอ่ะ
主食として与えてます。
เอา
อาหารหลัก
อยากกินนั่นน่ะเห็นน้ำส้มนั่นน่ะ เฮ้ย เห็นน้ำส้มเห็นน้ำส้มแล้วก็เต้นเอาเลยยังไม่ได้บอกให้เต้นเลย
หลักก็จะเป็นต้นหญ้าค่ะต้นหญ้าต้นสับปะรด
ดูอ่ะเขาอยากกินน้ำส้มเขาเห็นน้ำส้มเขาดีใจใหญ่เลย
ネピアグラスと言われる。
เห็นน้ำส้มดีใจใหญ่เลยนะครีม เอ้ย จะได้กินน้ำส้มดีใจใหญ่เลยของชอบ อาหารโปรดน้องครีมนะคะ
สมมติ ทำตาลอยๆเนี่ยลูกทำฟิวหน่อย ตาก่อนตาตาปิ๊บๆหน่อยตา
あっという間です。
โอ้ย
รถอายา
まあ半分なくなりました。
ไอ้ต้องเคี่ยวเนี่ยตัว
ยังเคี้ยวแตงอยู่
はい。ストローで自分で吸ってます。
ยังเคี้ยวแตงอยู่ยังกินทั้งดื่มเลย
こうやってストローを吸えるゾウさんはですね、あんまりいないそうです。
อาหารอร่อยแต่อะไรมันเนาะ
ฟินฟินเวอร์
あ、幸せそうな顔してます、目
ฟินเวอร์
ดูตานะครับดูตาอร่อยมากเลย
閉じて。
ทั้งตาทั้งขาเลย ทั้งขาแหละ อีกลูกนี่
目の、本当幸せそうです。
มาดูสิ
อีกขวดอีกขวดเดี๋ยว
หันหน้ามาทางนี้ทีสีโค้ง
ดีใจนะดีใจดีใจ
もっと細いストロー。
โอเคโอเค
โอ้ดีใจดีใจดีใจ
โอเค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 อ่ะ
今クリームちゃん1000キロ、1000キロぐらいだそうです。体重が今1000キロ。น้องครีมก็กินวันละ200กิโลเหรอคะ
มาจ้า ใช่ค่ะ200ถึง300กิโลต่อวัน
あ、まあ、ゾウさんにもよるんですけど、まあ、200キロから、大きいゾウさんだと300キロได้ไหมคะหรือว่าฉีดยาอย่างเดียว
ก็ ทั้ง กิน กินค่ะ
あ、薬も飲みます。ให้กินยังไง
ก็ ถ้าเชือกไหนทานยากก็จะอัดกับกล้วยนะคะเอามีดกรีดกล้วยแล้วก็เอายัดกล้วยยัดยาน่ะ
อ๋อ
อ่า
錠剤の場合は、バナナの中に入れて、バナナを切って、で、バナナの中に錠剤を入れて、バナナを与えるときに薬を与えてるそうです。
หิวกล้วยหิวกล้วย
あ、まだ食べたいのかな。
เออหิวกล้วยเลยเออหิวกล้วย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 เออ
まだ食べたい、まだ食べたい。バナナ。
แม่เปิดเพลงกันนึง
あー、お花で。
เอ อ
มา
เฮ้ยจะโยนบาสแล้วเอาโยนบาสจะโยนบาสแล้วเบอร์ดี้ถนัดโยนบาส เอาโยนมาโยนมา โยนมาโยนมาโยนมาโอ้ เข้าเลยเอาอีกลูกนี้อีกลูกนี้ อีกลูกนี้อีก
ดูดู
ทางนี้ลูกมาดิทางนี้ทางนี้
ดู
ทางนี้มาดิทางนี้
ชุด ดูมาสูงฟ้า
いけるか。お
คนรับไม่แม่น
ดู ไปจะดูดูเออดู
โดอยากเล่นด้วย โอ้ แม่นมากเลย น้องครีมอยากโยนบ้างอ่ะ ครีมอยากโยนบ้างเอา
今ちゃんとゴールに向かって投げてくれましたね。
ไอ้วันคิงเฮ้ยโด โดอะไรอยากเล่นด้วยเหรอโด โดโดอยากเล่นด้วยเหรอ
クリオちゃん次、クリオちゃんまだ練習。
เตะบอกที
น้องครีมจะเตะบอลแล้ว แม่แก่นรับดีๆนะแม่แก่นรับดีๆ
お母さんキーパーです。
เอาเตะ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 เอ้ย โอ้ยเข้าโกแล้วเข้าโกแล้ว เข้าโกไหมเข้าโกไหม โอ้มีสลับขาหลอกด้วย
เราไม่ไงแค่นี้ก็
バッチしてください。
มีสับขาหลอกด้วยอ่ะ
はい。
ทีมสู้สู้
เอามังไปรับเร็วมังไปรอรับมัง มังไปรอรับเด้อมังรอรับ
ทีมสู้สู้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 
頑張れ頑張れ。
เอ๊ะเอ๊ะเตะได้เตะได้
เออ เอาคนหนึ่งนะ
蹴れるか、蹴れるか。
เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ย
เตะเตะ เตะ เตะเตะ
อันไม่อะไร
เตะเอ
โอ้ย
เสีย
見たいと思います。
จะไปใกล้ดูเลย เฮ้ยเตะอัดเลย
บอกว่าถ้าแม่รุนแรงรุนแรงมาก
เฮ้ยคิมไปแล้วคิม
เตะรุนแรงมาก
クリームちゃんよりリンリンやっぱり年の差でしょうかね。すごい勢いで今ちょっと。
ลินเอส
ลีลาลีลาลีลา そうです。その時の様子をちょっとビデオでお見せしたいなと思うんですが、いいでしょうか。はい。じゃあちょっとビデオに変えます。
นวดนะนวดน้องครีมนวด นวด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  นวดนวดนวดตูดนวดตูดเอ้ยนวดตูด
近所のゾウさんが約40頭お祝いに来てくれたそうです。皆さん綺麗におしゃれして参加しました。
คิมสวัสดีค่ะหน่อยคิมสวัสดีค่ะหน่อย
その隣、香港のおじいさんっていうのは今日いなかったんですが、72歳のゾウさん
เอ้
のですね、Facebook ページもありますので、もしよければ
ย นะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ถ้าท่านใดนะคะชอบคลิปที่วรรณาทำนะคะช่อง Elephant VTS นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอจากเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบาย
もしくはスリン県観光推進協会にですね、ご連絡いただければ日本語でやり取り。